สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะ ก็สำหรับวันนี้เรามาลบคิ้วกันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับเคสวันนี้นะคะ เป็นเคสที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมา สัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงว่าแบบโดนอะไรมาบ้างอ่ะมาดูเลยนะคะมาที่ลูกค้านะคะ ลูกค้าสักมา เปิดไฟนิดนึง หลายรอบมากเลยนะคะ คือมีทั้ง สี skin นะคะ แล้วก็มีสีดำข้างบน สีดำข้างบนนี้ก็หลายรอบเหมือนกันเนาะ ที่เห็นมีสองชั้นนะ ความต้องการวันนี้ลูกค้าคืออยากลบออก แล้วค่อยทำใหม่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ลบที่มัน
อยากลบออกที่มัน
ดำ
ดำๆ ส่วนที่มันไม่ธรรมชาตินะคะ คิดว่าเขาทำราคาถูกก็เลยลองไปดูทำแล้วทีนี้พอทำมา รอบที่หนึ่งมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่เราก็ไป
ไปแก้
ให้เขาแก้อีกทีนี้ก็ลบลบอีกทีนึง ก็ยังไม่โอเค
เขาใช้ skin ใช่ไหมขาวๆนี่ใช่ไหม
ค่ะมันเป็นเหมือนสีสักหรือสีอะไรนี่แหละค่ะเหมือน
เราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะไม่รู้
เราก็ไม่รู้ลูกค้าหลายคนเข้าใจผิดว่าสี
ทีนี้ก็
skin คือการลบคือลูกค้าเขาไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยช่างทำอะไรให้ แต่ความจริงการใช้สี skin ไม่ใช่การลบแต่เป็นการสักทับ นะคะ ทับ เอาสีมาปิดมาบังมาเพิ่ม ฉะนั้นมันจะปูดแล้วลอยอย่างที่เห็น แล้วพอจะแก้ทีนี้ยากขึ้นเพราะว่าสีมันเยอะขึ้นมันเอามาทับ ข้างล่างยังอยู่ดันลงไปข้างบนทับมาใหม่ ยิ่งไป skin ทับเยอะๆมันก็จะซ้อนกันซ้อนซ้อนซ้อนใช่ไหม สีดำข้างล่างยังอยู่นะแต่ถูกผลักลงไป
อือฮึ
ข้างบนมาทับไว้เหมือนกับแค่เอาคอนซีลเลอร์เอาแป้งมาทาปิดไว้เฉย แต่มันเป็นการสักฝังลงไปในผิว ฉะนั้น หลายๆ ครั้งที่เราเห็นโดน skin มาจะเป็นคีลอยด์ เพราะว่า skin เวลาลงไปมันจะเป็นพังผืดเกาะกับผิว ทำให้ผิวเสียไปเลยกลายเป็นแผลเป็น แล้วพอเวลามาลบ เราจะเห็นว่าเฮ้ย สี skin หลาย ๆ ครั้งที่เราลบให้แล้วลูกค้าเป็นแผลเป็น เพราะว่ามันเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าพอมี skin มันก็มองเหมือนเป็นเนื้อเนื้อแต่มันปูด แต่พอเราเอาสีออกปุ๊บ ผิวที่เป็นคีลอยด์อยู่แล้วมันโผล่มา มันจะเห็นชัดขึ้นนะลูกค้าต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราเอาสีออกให้ แต่ทีนี้ถ้ามีแผลเป็น ก็รักษากันไปนะคะ ก็ทายา
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ใช้เวลา เป็นเดือน ไม่ใช่วันสองวัน ไม่ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์ ต้องทำใจตรงจุดนี้ว่าเราจะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแล้วงี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไง ทาแป้งเขียนคิ้วได้ปกติ สะเก็ดแผลหลุดแล้วเราทาแป้งเขียนคิ้วได้ปกติ
ค่ะ
แต่ช่วงแค่สัปดาห์แรกที่มันยังเป็นสะเก็ดแผลช่วงนี้อาจจะแบบว่าดูแลเป็นพิเศษนิดนึงไม่โดนน้ำไม่แกะแผล ไม่กินของแสลงเหล้าเบียร์ของหมักดองนะคะ
ค่ะ
แล้วทายาทุกวัน เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง
ค่ะ
แต่พอสะเก็ดหลุดปุ๊บลูกค้าก็ ทาแป้งเขียนคิ้วใช้ชีวิตได้ปกติอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าระวังเรื่องแดด
อืม
ถ้าต้องไปทำงานที่แบบต้องอยู่กลางแดดอาจจะต้องแบบว่าใส่หมวกกางร่มอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแผลที่ลอกใหม่ๆมันจะไหม้ง่ายมันจะเป็นแผลไหม้ถ้าโดนแดด
อืมฮึ
ลูกค้าก็โปะแป้งทากันแดดเต็มที่ได้เลย
ส่วนถ้าสมมติว่าเราอยู่ในความร้อนอย่างเงี้ย
ห้องอบอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วงนั้น ไม่อบค่ะแต่ว่าบางทีมันอยู่เราอยู่
หน้าเตา
ทำหน้าเตาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ทำกับข้าว อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทากันแดดทาแป้งอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะก็ ระวังช่วงแรกๆประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แรกที่ผิวมันเพิ่งลอกคล้ายๆว่าเวลาเราเป็นแผลแล้วแผลเพิ่งลอกผิวมันจะบาง
ค่ะ
ผิวบริเวณที่เพิ่งลอกมันจะบางแล้วมันจะเซนซิทีฟคือแบบโดนความร้อนโดนอะไรมันจะไหม้ มันจะดำคล้ำขึ้นมามันจะแบบ
ค่ะ
ขณะลบคิ้วค่ะ
เป็นวงๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
เราใช้เข็มกราวน้ำยาลงไปแป๊บเดียวสีลอยออกมาเลยทันทีนะคะ ที่เห็นเขียวๆดำๆนี่สีกำลังลอยออกมาแล้วนะคะ